ងាយដៅសកពណ្ណស្ពូនសម្ уйный ធស្គុតមួរសកពណ្ណស្ពូនសម្ уйный ធអឺហើយយើងមកបិទតាមម៉ែន THOM មែកុកកូន THOM THOM រ៉ះសំ уйный ធវើកតតតំនៃអបដូសករ័តដេងហាចាំគ្លបហាបោចជួបាស្នាមគេដៅតើកើចុះមកងួយសអាចបើดูกួនក ريب បតัวប្រៀមើលរះខ្មៅកជីរ៉ះហើយក៏រាវប្រងតនក្លើយ ควันหนุกดยเมกาวรัด so, ูดุดดดแต่ตอนสปาร์ไรก้นเป่งเต็มก้นเปร่าก็ไม่ก้นไกลอปาเฮ่เกยตัววันทุยิตเต่าตักในพับปะเตียนุเพียไหลก็หล่นรักซาทอมข้ออัดกูเต่าสัวรัวรัสัวรัวกูมองยองมากจ้ถัดมันอีกราวตัวยย็บ้าหมัวตัวเต่าสกโรชานรัสมุนทอเวกดูดุดดด บอนเหตเต็มเกตตเตาจิกาโกโกนเอกรดชีเมกแัดเนมกเลีจอดนกจัวจอบมองกอตะเต่าจิกาสมุนสมบัสมุนเอกแรดนะละกราวกราวหนูเกตเต็มเกตตเตาจิก้าโกนเอกรดชีเมกแรดดาจิตรงตัวจอดมวยสบัสมุยเอกรัดโกนกทอดสกัดกันขดังนะหนูเกอเอาเแวะขมัวกะเกตเอยมือเขวะขมัวปลายนายเป็นดีตาตัว แรงนูพะแหวงขมัวปะต้มต่อปนันสะปูนแซมธบูกเกย์อลลิมยีดิงกวนชันเก้าหมอตอระกปนันสะปูนสมุนทอดนกโมตอนพุ่มพุ่มก่อต้องดงจอดกอประเมตตองอือตะปีเชียวทีกองเก่าเจียวเทนอรัฐาตอระเจียวเทนอรัฐาก่ามอนเดหมอนละเห็บพ้อยแก่กำลยก็สมุนทอดมแก่แต่จีตัวพ่อยสมุนทอดผอมัหล่นระปราวสมุนทอดกุทาเก่าสกปรนตีห้าตือกอกอมปราวสมุนทอดกุกชาว កៅក៏ប៉មេតងយូតកចមេកមកប៉តៃគីក្ល័យតេះក្លេចព្រោះនឹងតួតបណានសមុយធតកំទួយប៉មេតងយូតកលកតមកចត់កបណ្ណានសពូនសមុយធអរះសមុយធវើប៉តៃបណានជូនលេបម៉ូនយອດអ៊ូហ្វាស់ប៉្លៃចាកនឹងមិនបតោចចាកលេទៅមកតាក្រកលកគេលោសឡាបោទេវតាគីឡូម៉េត្រហាត់កំយ៉ែងអត់តែគណត់ចោសិកដៃប៉យរងក្រ ដឹងក្អ័យធិជីជូនកូនសេនាងកែហើយឈឹមកូនសមុទ្រអេករ៉ាត់បញ្ញារិមជីរងកែប្រៃសមុទ្រធកតោះបងលកចត់តអាបមេតងឧបតរ៉ាយេតាំងគួតក៏ញ៉បែកន្លងតសងហរហ្មងចាំមកសគុតការោប្លោញ៉ាវ